สวัสดีครับ พบกับรายการ World of Bonds นะครับ five minutes นะครับพบกับผม Jack Siberia ครับ วันนี้เราจะพูดถึงเกมสำคัญครับของฟุตบอลเกาะอังกฤษนะครับ เป็นถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศอังกฤษเลยนะครับ นั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ FA cup ของอังกฤษนั่นเองนะครับ ก็ผลของคู่ชิงคู่นี้หลายท่านคงทราบดีกันแล้วนะครับ ก็ได้แก่เชลซีครับพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็วันนี้ครับต่างฝ่ายต่างที่จะเจอกันในนัดชิงครั้งแรกเลยนะครับ ก็เชลซีครับเข้าชิงถ้วยใบนี้มา สิบห้า ครั้งแล้วนะครับ เป็นแชมป์ถึง แปด สมัยครับ ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับเข้าชิง สี่ ครั้งแต่ว่ายังไม่เคยได้แชมป์เลยนะครับ ก็วันนี้จะเป็นครั้งแรกของเลสเตอร์หรือเปล่านะครับ ก็มาดูนักเตะและความพร้อมของทางด้านทั้งสองทีมกันเลยแล้วกันครับ ก็ห้านัดหลังสุดครับที่เจอกันทั้งสองทีมนี้ครับเป็นทางด้านเชลซีและเลสเตอร์นี่ค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีกันเลยนะครับห้านัดหลังสุดนี้เสมอกันถึงสามครั้งครับ แล้วก็เชลซีชนะหนึ่งนัดเลสเตอร์ชนะหนึ่งนัดนะครับ ต้องบอกว่าตัวเลขนี้ค่อนข้างที่จะขับเคี่ยวกันมากครับในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาครับ ก็เชลซีครับวันนี้ความพร้อมของลูกทีมของโทมัสทูเคิลครับผู้รักษาประตูครับโทมัสทูเคิลจะใช้เกป้านะครับเป็นผู้รักษาประตูในนัดชิง เนื่องจากว่าเรียกว่าเกป้านะครับเขาเป็นผู้รักษาประตูของเชลซีที่โทมัสทูเคิลมักจะใช้ในเกมการแข่งขัน FA cup ตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับ ถึงแม้ว่านัดล่าสุดครับเขาจะมีความผิดพลาดกับการพ่ายอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็ตามครับผู้เล่นคนอื่นก็ยังอยู่กันครบเลยนะครับซุปตาดังอย่างเมสันเมาท์ครับเอ็นโกโลกองเต้จอร์จินโญ่ครับคริสเตียนพูริซิตคายฮาวเวิร์ดคายิมซิเยกทิโมแบ็กเนอร์ครับโอลิเวอร์ชิลูแล้วก็ทัมมี่อับราฮัมก็ยังอยู่ครบเลยนะครับแผงหลังก็เซซ่าอัสปิกวยต้าครับติโกซิวาเคิร์สซูมารูดิเกอร์อารองโซและก็เบนชิลก็ยังพร้อมลงสนามเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ว่าโทมัสทูเคิลจะจัดการกับทีมยังไงนะครับ แล้วก็ลูกทีมของ เบรนแดน โรเจอร์ครับวันนี้ก็พวกเขา ต้องการที่จะคว้าแชมป์ FA cup สมัยแรกให้ได้ครับความพร้อมครับเจมี่วาร์ดี้ครับก็ยังอยู่ จิคเฮนาโชครับแล้วก็เจมส์เมดิสันครับวันนี้ก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกับ ประตูตัวเก่งนะครับแคสเปอร์ชไมเคิลครับแนวรับ ทางด้านคริสมองครับและก็ แนวรุก วันนี้ก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บอย่างใดครับ ก็ใครที่เป็นแฟนเชลซีหรือเป็นแฟนเลสเตอร์ก็รอเชียร์กันแล้วกันนะครับเวลา ห้าทุ่มสิบห้านะครับทาง beIN Sports ก็ใครที่ ไม่มีเน็ตก็ ต้องไปดู ข้างๆกับเพื่อนบ้านกันแล้วกันนะครับ วันนี้ครับ แชมป์สมัยที่เก้าของเชลซีหรือแชมป์สมัยแรกของเลสเตอร์เรามีนัดกันนะครับ ห้าทุ่มสิบห้านาทีผลการแข่งขันฟุตบอล FA ครับนัดชิงชนะเลิศประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบทับยี่สิบเอ็ด จะ เริ่มปฐมบทในคืนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเชลซีก็มีลุ้นสองแชมป์ครับปีนี้ครับถ้าพวกเขาได้แชมป์คืนนี้ครับ พวกเขาก็จะไปลุ้นแชมป์ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่จะไปชิงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก็มีโอกาสลุ้นทั้งสองถ้วยเลยนะครับสำหรับแฟนบอลเชลซีปีนี้ครับ ที่สนามเวมบลีย์ครับวันนี้ ห้าทุ่มสิบห้านาทีเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับวันนี้ใครที่เป็นแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับก็ขอให้ดูบอลอย่างมีความสุขกันแล้วกัน วันนี้รายการ World of Ball ก็มีแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าละกันวันนี้ผม Jack Siberia ลาไปก่อนขอให้พี่น้องเชลซีและก็พี่น้องเลสเตอร์โชคดีมีชัยครับวันนี้สวัสดีครับ